5. พหุธาตุกสูตร ว่าด้วยธาตุมากอย่าง 124 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ภัยทั้งปวงที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดจากคนพาล มิใช่เกิดจากบัณฑิต อุปัทวะทั้งปวงที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดจากคนพาล มิใช่เกิดจากบัณฑิต อุปสรรคทั้งปวงที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดจากคนพาล มิใช่เกิดจากบัณฑิต ภัยทั้งปวงที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดขึ้นจากคนพาล มิใช่เกิดจากบัณฑิต อุปัทวะทั้งปวงที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดขึ้นจากคนพาล มิใช่เกิดจากบัณฑิต อุปสรรคทั้งปวงที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดขึ้นจากคนพาล มิใช่เกิดจากบัณฑิต เปรียบเหมือนไฟที่ลุกลามจากเรือนไม้อ้อ หรือเรือนหญ้า ไหม้แม้เรือนยอดที่เขาโบก ทั้งภายในและภายนอก ลมพัดเข้าไม่ได้ มีบานประตูปิดมิดชิด หน้าต่างปิดสนิท ฉะนั้น คนพาลมีภัย บัณฑิตไม่มีภัย คนพาลมีอุปัทวะ บัณฑิตไม่มีอุปัทวะ คนพาลมีอุปสรรค บัณฑิตไม่มีอุปสรรค ภัยไม่มีจากบัณฑิต อุปัทวะไม่มีจากบัณฑิต อุปสรรคไม่มีจากบัณฑิต เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นบัณฑิต เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นบัณฑิต เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไรหนอ จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้เป็นบัณฑิต มีปัญญาเครื่องไตร่ตรอง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์ เพราะภิกษุเป็นผู้ฉลาดในธาตุ ฉลาดในอายตนะ ฉลาดในปฏิจจสมุปบาท และฉลาดในฐานะและอฐานะ อานนท์ ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้เป็นบัณฑิต มีปัญญาเครื่องไตร่ตรอง ผู้ฉลาดในธาตุ125 พระอานนท์ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไร จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอานนท์ธาตุ18ประการนี้ คือ1จักขุธาตุธาตุคือจักขุประสาท 2รูปธาตุธาตุคือรูปารมณ์ 3จักขุวิญญาณธาตุ ธาตุคือ จักขุวิญญาณ 4โสตธาตุธาตุคือโสตประสาท 5สัทธธาตุธาตุคือสัทธารมณ์ 6โสตวิญญาณธาตุ ธาตุคือโสตวิญญาณ 7ฆานธาตุ ธาตุคือ ฆานประสาท 8คันธธาตุธาตุคือคันธารมณ์ 9ฆานวิญญาณธาตุ ธาตุคือฆานวิญญาณ 10ชิวหาธาตุธาตุคือชิวหาประสาท 11รสธาตุธาตุคือรสารมณ์ 12ชิวหาวิญญาณธาตุ ธาตุคือชิวหาวิญญาณ 13กายธาตุธาตุคือกายประสาท 14โผฏฐัพพธาตุธาตุคือโผฏฐัพพารมณ์ 15กายวิญญาณธาตุธาตุคือกายวิญญาณ 16มโนธาตุธาตุคือมโน 17ธรรมธาตุธาตุคือธรรมารมณ์ 18มโนวิญญาณธาตุ ธาตุคือมโนวิญญาณ อานนท์เพราะเหตุที่ภิกษุรู้เห็นธาตุ18ประการนี้แล จึงควรเรียกภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีบรรยายอื่นอีกไหม ที่ควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ อานนท์มีธาตุ6ประการนี้คือ 1. ปฐวีธาตุ 2. อาโปธาตุ 3. เตโชธาตุ 4. วายโยธาตุ 5. อากาศธาตุ 6. วิญญาณธาตุ อานนท์ เพราะเหตุที่ภิกษุรู้เห็นธาตุ6ประการนี้แล จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีบรรยายอื่นอีกไหมที่ควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ อานนท์ธาตุมี6ประการนี้คือ 1. สุขธาตุธาตุคือสุข 2. ทุกขธาตุธาตุคือทุกข์ 3. โสมนัสธาตุธาตุคือโสมนัส 4. โทมนัสธาตุธาตุคือโทมนัส 5. อุเบกขาธาตุธาตุคืออุเบกขา 6. อวิชชาธาตุธาตุคืออวิชชา อานนท์เพราะเหตุที่ภิกษุรู้เห็นธาตุ6ประการนี้แลจึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีบรรยายอื่นอีกไหมที่ควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ อานนท์ ธาตุมี6ประการคือ 1. กามธาตุธาตุคือกาม 2. เนกขัมมธาตุธาตุคือเนกขัมมะ 3. พยาบาทธาตุธาตุคือพยาบาท 4. อพยาบาทธาตุ ธาตุคืออพยาบาท 5. วิหิงสาธาตุธาตุคือวิหิงสา 6. อวิหิงสาธาตุธาตุคืออวิหิงสา อานนท์เพราะเหตุที่ภิกษุรู้เห็นธาตุ6ประการนี้แล จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีบรรยายอื่นอีกไหมที่ควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ อานนท์มีธาตุ3ประการนี้คือ 1. กามธาตุธาตุคือกามารมณ์ 2. รูปธาตุธาตุคือรูปารมณ์ 3. อรูปธาตุธาตุคืออรูปารมณ์ อานนท์เพราะเหตุที่ภิกษุรู้เห็นธาตุ3ประการนี้แล จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีบรรยายอื่นอีกไหมที่ควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ อานนท์มีธาตุสองประการนี้คือ 1. สังคตธาตุธาตุคือสังคตธรรม 2. อสังคตธาตุ ธาตุคืออสังคตธรรม อานนท์เพราะเหตุที่ภิกษุรู้เห็นธาตุสองประการนี้แล จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในธาตุ ผู้ฉลาดในอายตนะ 126 ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไร จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในอายตนะธาตุ อานนท์ อายตนะภายในและภายนอกอย่างละ6ประการนี้ คือจักขุ คู่กับรูป 2. โสตะ คู่กับสัททะ 3. คานะ คู่กับคันธะ ชิวหาคู่กับรส กายคู่กับโผฏฐัพพะ มโนคู่กับธรรมารมณ์ อานนท์เพราะเหตุที่ภิกษุรู้เห็นอายตนะภายในและภายนอก อย่างละ6ประการนี้แล จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในอายตนะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไร จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในปฏิจจสมุปบาท อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้อย่างนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ คือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปายาสจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉนี้ แต่เพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือตัววิราคะ สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับสลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับอุปทานจึงดับ เพราะอุปทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปยาสจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ อานนท์ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในปฏิจจสมุปบาท ผู้ฉลาดในฐานะและอฐานะ127ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไร จึงควรเรียกว่าผู้ฉลาดในฐานะและอฐานะ อานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลจะพึงพร้อมด้วยทิฏฐิ พึงยึดถือสังขารไรๆ โดยความเป็นสภาวะเที่ยง แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงยึดสังขารไรๆ โดยความเป็นสภาวะเที่ยง รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลพึงถึงพร้อมด้วยทิฏฐิที่พึงถือสังขารไรๆ โดยความเป็นสุข แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงยึดถือสังขารไรๆ โดยความเป็นสุข รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิพึงยึดถือธรรมไรๆ โดยความเป็นอัตตาแต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงยึดถือธรรมไรๆโดยความเป็นอัตตา128รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิพึงฆ่ามารดา แต่เป็นไปได้ที่ ปุถุชนพึงฆ่ามารดา รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิพึงฆ่าบิดา แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงฆ่าบิดา รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ พึงฆ่าพระอรหันต์ แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงฆ่าพระอรหันต์ รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ พึงมีจิตคิดประทุษร้าย ทำร้าย ตถาคตให้ห่อเลือด แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงมีจิตประทุษร้าย ทำร้ายตถาคตให้ห่อเลือด รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิพึงทำลายสงฆ์ แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงทำลายสงฆ์ รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ พึงนับถือศาสนาอื่น แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงนับถือศาสนาอื่น129รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์ พึงเสด็จอุบัติพร้อมกันในโลกธาตุเดียวกัน แต่เป็นไปได้ที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียว พึงเสด็จอุบัติในโลกธาตุเดียว รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจักรพรรดิสองพระองค์พึงเสด็จอุบัติพร้อมกันในโลกธาตุเดียวกัน แต่เป็นไปได้ที่พระเจ้าจักรพรรดิพระองค์เดียวพึงเสด็จอุบัติในโลกธาตุเดียว130รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่สตรีพึงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เป็นไปได้ที่บุรุษพึงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่สตรีพึงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่เป็นไปได้ที่บุรุษพึงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่สตรีพึงครองความเป็นท้าวสักกะ เป็นมาร เป็นพรหม แต่เป็นไปได้ที่บุรุษพึงครองความเป็นท้าวสักกะ เป็นมาร เป็นพรหม 131 รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่กายทุจริต จะพึงเกิดผลที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ แต่เป็นไปได้ที่กายทุจริตจะพึงเกิดผลที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจ รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ วจีทุจริต เป็นไปไม่ได้ที่มโนทุจริตจะพึงเกิดผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ แต่เป็นไปได้ที่วจีทุจริต มโนทุจริตจะพึงเกิดผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่กายทุจริตจะพึงเกิดผลที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจ แต่เป็นไปได้ที่กายสุจริตจะพึงเกิดผลที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่วจีสุจริต เป็นไปไม่ได้ที่มโนสุจริต จะพึงเกิดผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ แต่เป็นไปได้ที่มโนสุจริตจะพึงเกิดผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยกายทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะความเพียบพร้อมด้วยกายทุจริตเป็นเหตุปัจจัย แต่เป็นไปได้ที่บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยกายทุจริต หลังจากตายแล้วไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาตนรก เพราะความเพียบพร้อมด้วยกายทุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยวจีทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะความเพียบพร้อมด้วยวจีทุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่เป็นไปได้ที่บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยวจีทุจริต แต่เป็นไปได้ที่บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยมโนทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาตนรก เพราะความเพียบพร้อมด้วยมโนทุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยกายสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติ วินิบาตนรก เพราะความเพียบพร้อมด้วยกายสุจริต เป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่เป็นไปได้ที่บุคคลเพียบพร้อมด้วยกายสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะความเพียบพร้อมด้วยกายสุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย รู้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลเพียบพร้อมด้วยวจีสุจริต เป็นไปไม่ได้ที่บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยมโนสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะความเพียบพร้อมด้วยมโนสุจริตนั้น เป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่เป็นไปได้ที่บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยวจีสุจริต แต่เป็นไปได้ที่บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยมโนสุจริต หลังจากตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะความเพียบพร้อมด้วยมโนสุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย อานนท์ ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล จึงควรเรียกว่าภิกษุผู้ฉลาดในฐานะและอฐานะ 132 เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ ธรรมบรรยายนี้ชื่ออะไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแลเธอจำธรรมบรรยายนี้ไว้ว่า ชื่อพหุธาตุกะ บ้างชื่อจตุปริวัตตะ บ้างชื่อธรรมา ทาสะ บ้างชื่อ อมตะ ทุนทุพี บ้างชื่อ อนุตตรสังคามวิชยะบ้าง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้ว ท่านพระอานนท์มีใจยินดีชื่นชมพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล พหุธาตุกสูตรที่5จบ